เครื่องปรับอากาศเครื่องหนึ่งระบุว่ามีค่า Cooling Capacity เท่ากับ 32,000 BTU ต่อชั่วโมง อันนี้ก็คือ Capacity รวมนะครับ และก็บอกว่ามีค่า Sensible Cooling Capacity 32,000 BTU ต่อชั่วโมง และค่า SEER เท่ากับ 15 ถ้ามีการใช้งานรวมทั้งปี เป็นเวลา 2,000 ชั่วโมง โจทย์ให้คำนวณหาค่าของ Latent Cooling Capacity ของเครื่องปรับอากาศนี้ แล้วก็ให้หาค่าของ Sensible Heat Ratio แล้วก็สุดท้ายก็ให้ประมาณว่ามีการใช้พลังงานรวมเท่าไหร่ แล้วก็ให้ประมาณราคาค่าไฟฟ้าที่จะต้องจ่ายด้วย ถ้าค่าไฟฟ้าเนี่ยเก็บยูนิตละ 4.2 บาท เนื่องจากค่า Cooling Capacity รวมจะเท่ากับค่า Sensible Cooling Capacity รวมกับ Latent Cooling Capacity หรือความร้อนสัมพัทธ์กับความร้อนแฝงนั่นเอง ดังนั้น Latent หรือความร้อนแฝงก็จะเท่ากับความร้อนรวมลบด้วยความร้อนสัมพัทธ์ แทนค่าจากโจทย์ก็จะเท่ากับ 42,000 ลบ 32,000 เพราะฉะนั้น Latent Cooling Capacity ก็จะเท่ากับ 10,000 BTU ต่อชั่วโมง สำหรับค่า SHR ก็คืออัตราส่วนระหว่างความร้อนสัมพัทธ์หารด้วยความร้อนทั้งหมด เมื่อแทนค่าก็จะเท่ากับ 32,000 หารด้วย 42,000 เพราะฉะนั้นค่า SHR ก็จะเท่ากับ 0.76 ค่า SEER หรือ Seasonal Energy Efficiency Ratio ก็จะเป็นค่าประสิทธิภาพภายใต้การทำงานของเครื่องปรับอากาศที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ซึ่งก็จะต่างกับค่า EER ที่ในการวัดประสิทธิภาพจะอยู่ภายใต้การทำงานของเครื่องที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมคงที่ ค่า SEER ก็จะเท่ากับปริมาณของความร้อนที่เครื่องปรับอากาศนั้นกำจัดได้ในช่วงเวลาหนึ่งในหน่วย BTU หารด้วยปริมาณของไฟฟ้าที่เครื่องปรับอากาศใช้ในช่วงเวลานั้นในหน่วยวัตต์อาว ดังนั้นจากโจทย์เราก็จะหาปริมาณของไฟฟ้าที่ใช้ก็จะเท่ากับ 42,000 BTU ต่อชั่วโมงคูณ 2,000 ชั่วโมง แล้วก็หารด้วยค่า SEER ก็คือ 15 BTU ต่อวัตต์อาว ซึ่งก็จะเท่ากับ 5,600,000 วัตต์อาว เปลี่ยนเป็นกิโลวัตต์อาวก็จะเท่ากับ 5,600 กิโลวัตต์อาวหรือ 5,600 ยูนิต เพราะฉะนั้นค่าไฟฟ้าก็จะเท่ากับ 5,600 ยูนิต คูณกับค่าไฟต่อยูนิตคือ 4.25 บาทต่อยูนิต ก็จะเท่ากับ 238,000 บาท